สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Relax Channel นะฮะ ตอนนี้อยู่เกม FIFA Online 3 นะครับ ก็
ไม่มีอะไรมากแค่จะมาบอกรักหัว
<laughs> บอกรักหัวเหี้ยอะไรนะ เล่นเกมนะครับFIFA 3 นะครับ ว่าอยู่กับเขาเรียกว่า ทีมที่
work ที่สุด
perfect ที่สุดนะครับ ในเกมนะฮะ 2-2 นะฮะ คือเราสองคนนี้แหละครับผม
แบบว่ามองตารู้ใจครับ
โอ้โหแบบหลับตาเล่นยังได้ครับผม
ใช้ตีนเล่นเลยครับ
<laughs> โหดจริงๆฮะ เดี๋ยวโหดแค่ไหนเราต้องไปดูกันนะครับ
อ้าว
ไม่มีตัวเปลี่ยนเลยวะ
<coughs>
เจ็บมาต้องทีมเลย
มันหรือเรา
เรา
มาแล้วกันแน่เลยพวกนี้ เฮ้ยแรงอะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เหี้ยตกใจคิดว่า ตีนั่น
โอ้โหมืดมาก เฮ้ยโอ้โหแม่งต่ำกว่าเราอีก ไม่น่าเชื่อนะครับ
<laughs>
<laughs> ในเซิร์ฟจะมีคน
มันจะขึ้น
กากกว่าพวกเราอีก มาครับความมันกำลังจะบังเกิดฮะ เมื่อโตบ้านเบิ้มกับ แม็กบ้านนามาเจอกันนะฮะโอ้หน่วงว่ะ พี่หน่วงนะเนี่ย
อะไรคือหน่วง
เราไม่เคยฟังเหรอ มันจะเป็นความรักที่ ไม่ตลกเอ้ยเอ้ย
เรียบร้อย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บหยุดไว้ก่อนแป๊บเดียว เอาบอกหยุดไว้ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่เล่นให้ซะเลยนี่บอกหยุดไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยวิยาโอ้โหเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโก้
เอ้ยโอ้โหเป็นไงนอยเออร์
นี่ หยุดดิหยุดดิหยุดให้ก่อนดิ
ทำอะไรล่ะ
แป๊บเดียว
โอ้โหมีฉีกขนมนี่กลางรายการเลยมึงฉีกขนมมะเนี่ย
หิวตี 3แล้ว
โอ้โห
ข้าวไม่มีแดก เอาข้าวไม่อยู่นี่หว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
มา เอาพี่ไปกินข้าวอะไร เล่นก่อน
ไม่เดี๋ยวจบตอนนี้ไปเอาข้าวนั่งกิน
เอาล่างมีครับผม กัปตันเวนฮะมาที่อาซาครับกัปตันเวนกัปตันเวน เอาเอ้ย
เอา ไอ้เหี้ยตายเองเล่นอีกโอ้ กูเหลือเชื่อจริงๆเลยกูคิดว่าพี่จะยิงนี่แหละพี่ ผมเลยแบบ ชิวๆอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่บังคับอยู่แล้วพี่แม่งกดเปลี่ยน
โอ้ผมก็คิดว่าพี่จะเลี้ยงไม่ยิงอ่ะ
โหเวลามอส กัปตันเวน
เป็น
โอ้โหล่างว่างเจิดว่าง โอ้โหใจหมาครับ <laughs> ใจหมาลูกเนี้ย ไม่จ่ายครับดูครับเจอหลาด ได้มองตาปิ๊บๆเลยครับ
<laughs>
โอ้โหหนังใจหมา มาเปเป้ปอมุกมาแล้วเปเป้
ไม่
ปะปะ
โอ้ย ยิง
เป๊ะ
โอ้โหมันกับกูเนี่ยมั่วพอๆกันเลยเนี่ย
เจ็ด
โอ้กลางปียืนโล่งๆยืนแบบ
เจ็ด
คนเดียวไม่ส่ง ตัวยิบ นั่นไงไม่ได้แดกข้างหลังพี่หรอกน้อง
ทำเหี้ยอะไร เหี้ยแม็กไอ้ควาย อีกแดงก็
แน่
ดีครับต่อบอลแบบทีมไทยฮะ
ทดสอบโกไงว่า ซื้อมาแพงไง
และ
ต้องจ่ายเองเล่นเองแหละ
เอา เหี้ย เดบูชี่เหรอเอ้ย
อุ้ยทำอะไรอะอายไหมเนี่ย
นิดนึง ไหนวะ มา โอ้โหดูดิดูเตะขาเขาไง
ดีนะไม่เตะปาก เฮ้ยแป๊บนึง หายแล้ว แป๊บได้ไหมเนี่ย เฮ้ยบอกว่าต๊อปก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮีย เอ้ยแป๊บนึงดิ เฮีย
มึงมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้ นะ
หนุ่มหกใส่แป๊บเดียวกดไม่ได้ แป๊บดิ บอกมันแป๊บโอ
โอ้โห้
ยิงอย่างนี้
ไอ้สัส เอายัง
ได้โอ้โหแม่งตัว A ตัว D ไปหมดเลยนมหกใส่ กดเหนียวชิบหายเลย
ดี
จะไปหาเช็ดชู่ไงความหมายน่ะเลยบอกให้แป๊บ เอามือเช็ดเลยเหรอวะ เดี๋ยวแม่งก็หายเองเนี่ย
โอ้สกปรกมากครับผมแม็ก
เขาเรียกว่าผู้ดีอีกแบบหนึ่ง
พูดดียังไงวะ สัตว์
ผู้ดียังไม่มีอะไรจะใช้ ไปดิ โอ้จ่ายอย่างนี้ติดดิ โอ้บ้าอย่างนี้ นี่ เตะทิ้งดิ โอ้ นี่
อะไรเนี่ย งัดพอดีเลยดิ
ทำ โอ้โหนี่มึงโหมกนี่อะไรเนี่ย โหมกนี่จะโหมกเข้าเนี่ย
โหกาแม่ง
เอาโดนแล้ว
หัวคนหรือหัวควายที่หมงขนาดนี้
เฮ้ยกระตุก โอ้กรรมการ
เดี๋ยวเดี๋ยว กรรมการเป็นไงมีแต่กรรมการ ไป
ไม่เสียบอลไม่เสียประตู
ปรัชญาของเรา นี่โหจังหวะนี้
เวน
นี่จังหวะนี้
ยืน จะปั่นใช่ไหมคุณรู้นะ
ดูปั่น เรียบร้อยโอ้โห
ว่าแล้วจะปั่นแล้วคุณรู้นะ
แม่ <coughs> ไม่ได้ <coughs> โอ้ยเจ็บคอครับ ไม่ได้นะลูกนี้ โอ้โหสวยงามมาก คือถ้าส่งให้น้องแม็กเนี่ยคือมันจะทำเสียครับผม
เอ้า
ผมต้องทำเองกินเองฮะเล่นกับมันที่เล่นยากครับ แต่อัดหัวครับเป็นลูกชิ่งฮะ <laughs> แต่อัดหัวเพื่อสร้างลูกชิ่งเลยครับผม <coughs> ทริคของเกม FIFA Online 3ครับ แต่อัดหัวปุ๊บมันชิ่งปั๊บเลยครับอ้าววิ่งชนกันเองครับผม
โดนแล้วครับ โดนแล้วโอ้ยิงอย่างนี้
โอ้โหยิงอย่างนี้ <laughs> กูว่าแล้ว
<laughs>
สัตว์เขายิงเข้าลำปากดีเขายิงเข้าลำเงียบกิ๊บ
ยิงเข้าก็บอกว่ายิงคมไง เอาโอ้กดดันหรือกดผิดเนี่ย ไม่ส่งด้วยอ่ะ
คืออะไร คืออะไรเนี่ย
ไม่ส่งไงไม่ส่งแล้วเสียบอลไง โอ้สงสัยปรัชญาเรามาแล้วเสียบอลเสียประตู
เปเป้เปเป้เปเป้ เฮ้ย
เสียบอล
เดี๋ยว
ยิงดอกยิงดอก
นี่ตีน นี่ตีนพี่แกนี่ โอ้โห ทำด้วยอะไรเนี่ยยิงอะขนาดนี้ นี่พี่เครียดมาจากไหนเนี่ยพี่มาลงที่ปลายตีนเดี๋ยวพี่บาโล
ซื้อมาแพง
เอา
โอ้ตั้งนานเดี๋ยวรอก่อน
โอ้โหไม่ผ่าน ลูกชอ
โอ้ตั้งนานไม่งัดไม่เงืด เวทบอก
วิ่งมันมึงวิ่งตามแต่แรกแล้ว
ไม่ใช่กำลังจะไอ้นี่กลับมาอันนี้มันภาพช้าก่อนหน้านี้
ดู อะไร
ตอนได้บอลน่ะน่าจะแบบกดเลย
แหละ
เป็นหรือเปล่าเนี่ยเป็นงานหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหนี่ไง
นี่โอ้โหจะ ทดสอบกองหลัง
มึงที่ทดสอบทุกที่เลยนะ เฮ้ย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  ยิง อะไรอ่ะ
ยิงเบาๆไง ทดสอบโกไง โอ้โห นี
โอ้โหท่าเท่
่น่าสวยด้วยรู้ว่าน้ำตาอยากเล่นท่าไอ้สัตว์ ให้ดูกัน
ไม่ต้องดูอีกเลยเหี้ย
เนี่ยมันจะดูท่าสวยๆ
พอกูอยากให้ยิงท่าแบบนี้ตอนไม่รับนี่ไม่มีเลยนะ
เบบี
พอรับหน้าปุ๊บมาเลยนะ เอา นี่ครับความจังไรของคนนะครับ
<laughs> พี่ไม่ใช่เหรอใบเหลือง
โอ้โหกล้าถามอุ้ยชื่อมันขึ้นขนาดนี้
ยังไม่เห็นชื่อขึ้นเลย
นอโอ้โหเหี้ยจริงๆครับผมคนเรา
โอ้แอสซิลิคอล
นี่เราไม่เป็นไง เตะอัดปากก็ที เรเบอรี่
ปี
โหเล่นบอลเล่นอะไรวะเนี่ยเอ้ยจ่ายเหี้ย ไปแล้วไปแล้วหลิดไปแล้วหลิดไปแล้วโอ้โหงัดลูกนี้เหนือชั้นครับผมแม็กทำได้โอ้โห
โตทำไม่ได้
เอาบอลลงไม่ดีวะ มาแล้วเวนโอ้
โอ้ ผมกด S ส่งให้แล้วนะ
ย มันไปถึงมือประตูเลยอะ
กดแรงไปหรือ
อ้าวจบเกมครับผมก็1-0ครับผม <coughs> ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดถูกใจและ Subscribe นะครับผมคุณแม่ครับบอกลาหน่อยครับผม
สวัสดีนะครับผม
<laughs> บ๊ายบายครับ